มาต่อกันที่ อี พี ที่ สิบสาม ในระหว่างทางกลับบ้าน อาการปวดหัวและเสียงวิงวิงก็มาเยือนนางเอกอีกครั้ง เธอรีบวิ่งไปที่ร้านซักผ้า หวังว่าจะใช้เครื่องซักผ้าบรรเทาอาการเหล่านี้ แต่พอมาถึงหน้าร้านจริงๆ เธอกลับเลือกที่จะไม่เข้าไป นางเอกพยายามต่อสู้เสียงวิงวิงนั่นด้วยตัวของเธอเอง ในขณะเดียวกันลูอิสก็เดินมาเจอเธอพอดี เขารีบเดินไปหาเธอและถามว่าโอเคหรือเปล่า พอนางเอกเห็นหน้าลูอิสเสียงวิงวิงในหูก็ค่อยๆหายไป ลูอิสถามนางเอกว่าไหนเธอบอกว่าเครื่องซักผ้าจะช่วยบรรเทาอาการนี้ได้ไง นางเอกบอกว่ามันบรรเทาได้จริงๆ แต่เธอไม่อยากจะยอมแพ้อีกแล้ว ฉันอยากเอาชนะเสียงวิงวิงได้ด้วยตัวของฉันเอง ลูอิสถามนางเอกว่าอะไรคือตัวกระตุ้นที่ทำให้เธอมีอาการแบบนี้ นางเอกก็เล่าให้ฟังว่าประธานคิมถามฉันว่ายังอยากเป็นไอดอลอยู่ไหมณตอนนั้นฉันปฏิเสธเธอไป แต่พอมาคิดอีกทีฉันก็อยากจะลองดูอีกสักครั้ง ลูอิสบอกนางเอกว่าอยากทำก็ทำเลย ถ้าเธออยากฟังคำแนะนำจากใครสักคน ฉันจะเป็นคนนั้นให้เธอเอง พอพูดจบลูอิสก็ยื่นเข็มกลัดให้นางเอก นางเอกรู้สึกแปลกใจมากที่เข็มกลัดชิ้นนั้นไปอยู่กับลูอิส ฉันว่าฉันเอาเข็มกลัดนี่ให้นายหัวเห็ดนั่นแล้วนะ มันไปอยู่กับนายได้ยังไง ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ลูอิสเลยตัดสินใจเล่าความจริงให้เธอฟัง ที่ตรงนี้เมื่อห้าปีก่อน เธอเป็นคนให้เข็มกลัดชิ้นนี้กับฉันเอง และผู้ชายหัวเห็ดที่เธอหมายถึงก็คือฉันนั่นแหละ พอนางเอกได้ยินคำตอบเธอก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก ลูอิสบอกว่าเขาจะเล่าทุกอย่างให้นางเอกฟัง แต่นางเอกจะต้องบอกความจริงกับเขามาก่อน โซริน เมื่อห้าปีก่อนเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ นางเอกพูดแค่ว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว เธอกับชีอูซื้ออัลบั้มและได้บัตรไปงานแฟนมิทติ้ง พอถึงวันงานพวกเขาทั้งสองก็ไปที่นั่นด้วยกัน และนางเอกก็ตัดจบแค่นั้น ถึงแม้นางเอกจะไม่พูดต่อ แต่ลูอิสก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ด้วยความที่เขาไม่อยากให้นางเอกนึกถึงเรื่องนั้นอีก เลยเนียนชวนเธอคุยเรื่องอื่นๆ ในวันนั้นเธอให้กำลังใจฉันแล้ว วันนี้ฉันจะส่งต่อกำลังใจให้เธอบ้าง เอาสิ ถ้าเธออยากเป็นไอดอลก็ลองดูเลย นางเอกบอกว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ กลัวว่าทำออกมาแล้วจะไม่ดีพอ ลูอิสก็บอกว่าอย่าไปกลัว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเธอ ถ้าเธอทำเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องกลัวอีก เพราะว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นทวนท่าเต้นให้นางเอกไปหนึ่งรอบ เช้าวันต่อมาณค่ายโคอา ประธานคิมเรียกจูอาไปพบ พร้อมกับบอกข่าวดีบางอย่างกับเธอ ก่อนที่วงของเธอจะเดบิวต์ ฉันอยากให้วงพวกเธอมีกระแสก่อน ฉันว่าจะให้เธอขึ้นแสดงเปิดตัวอัลบั้ม collab ของชีอูและลูอิส พอจูอาได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีอกดีใจ ในระหว่างที่เธอเดินกลับห้องซ้อม เธอก็บังเอิญเจอกับนางเอก นางเอกถามจูอาว่ามีข่าวดีอะไรหรือเปล่า ทำไมดูมีความสุขขนาดนั้น จูอาก็ยอมรับว่ามีข่าวดีจริงๆแหละ แต่ขอไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไร ในขณะเดียวกันชีอูก็เดินผ่านมาทางนั้นพอดี จูอารีบวิ่งไปหาเขาและบอกว่ามีข่าวดีจะบอก นางเอกก็ยืนงงอีหยังวะอยู่คนเดียว แต่ถึงจูอาจะไม่บอกเธอก็ no สน no care เธอเข้ามาพบประธานคิมและบอกว่าจะลองทำตามความฝันอีกสักครั้ง ประธานคิมดีใจมากที่นางเอกเลือกแบบนั้น ฉันนึกว่าคุณจะปฏิเสธข้อเสนอฉันซะแล้ว จนกว่าจะหาคนมาแทนตำแหน่งงานคุณได้ ช่วงนี้คุณคงต้องควบสองงานไปก่อนนะ นางเอกแซวว่าควบหลายงานยังไม่เหนื่อยเท่าดูแลลูอิสคนเดียวเลย ประธานคิมถึงกับขำแตกในความทะเล้นของเธอ ตัดมาที่จูอา เธอบอกชีอูว่าจะได้ขึ้นแสดงเปิดตัวอัลบั้ม collab ของเขากับลูอิส ชีอูก็แสดงความยินดีตามประสาเพื่อนร่วมสังกัด จูอาสารภาพออกไปว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขา มันจะดีมากถ้าเราสองคนเป็นมากกว่าเพื่อนกัน ชีอูบอกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว ขอโทษนะ ฉันไม่เคยคิดกับเธอมากเกินกว่าคำว่าเพื่อนเลย พอพูดจบก็เดินออกจากห้องไป ในระหว่างนั้นชีอูก็เจอกับนางเอกอีกครั้ง ทั้งคู่ขึ้นมาบนดาดฟ้าและเปิดใจเคลียร์ปัญหาทุกอย่างในอดีต นางเอกบอกชีอูว่าฉันสานฝันขึ้นมาใหม่ก็จริง แต่ฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะต้องได้เป็นไอดอล ฉันแค่อยากเอาชนะเสียงวิงวิงที่ก้องอยู่ในหูก็แค่นั้น ถ้าฉันทำได้ก็ถือว่าฉันเอาชนะใจตัวเองได้แล้ว ชีอูยอมรับว่าเขาเคยรู้สึกผิดต่อนางเอกจริงๆ แต่การที่เขาเข้ามาเป็นไอดอล เขาไม่ได้แค่สานฝันให้นางเอกคนเดียว แต่เขาสานฝันให้กับตัวเองด้วย ฉันขอโทษนะกับทุกเรื่องที่ผ่านมา คำพูดของเธอเมื่อวานมันก็ทำให้ฉันคิดได้เหมือนกัน ในเมื่อเธอมีความฝันก็จงตั้งใจทำให้มันสำเร็จ นางเอกถามชีอูว่านายจะคอย support ฉันใช่ไหม ชีอูก็บอกว่าใช่ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ฉันจะคอย support เธอเสมอ เช้าวันใหม่ที่สดใส ก่อนจะเข้าทำงาน นางเอกแวะมาทบทวนท่าเต้นที่ห้องซ้อมใหญ่ ในระหว่างนั้นจูอาและเด็กฝึกก็เข้ามาในห้องซ้อมพอดี จูอาถามนางเอกว่ามาทำอะไรที่นี่ นางเอกก็บอกว่าเธอกำลังจะกลับมาเป็นเด็กฝึกอีกครั้ง ท่านประธานเธอให้โอกาสฉันได้ทำตามความฝันอีกครั้ง ต่อไปนี้ฉันคงต้องให้พวกเธอช่วยแล้วล่ะ ยังไงก็รบกวนด้วยนะ พอนางเอกออกไปแล้ว พวกเด็กฝึกก็เมาท์มอยกันว่า หวังว่าพี่โซรินคงไม่ได้มาอยู่วงเดียวกับเรานะ แค่การเดบิวต์เลื่อนออกไปฉันก็ปวดหัวมากแล้ว พอจูอาได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกกังวล จูอามั่นใจว่าประธานคิมจะต้องให้นางเอกมาแทนใครสักคนในวงแน่ๆ ในขณะเดียวกัน อาการ panic ของเธอก็กำเริบอีกครั้ง ลำพังเธอโดนชีอูปฏิเสธความรู้สึกก็แย่มากพออยู่แล้ว ยิ่งนางเอกจะกลับมาเป็นเด็กฝึกอีกเธอยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ ตัดมาที่ member วง เอ็น เอส ในระหว่างที่ทุกคนรอชีอูมาประชุม โดอุนก็ถาม member ว่าจะต่อสัญญากันไหม ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าต่อแน่นอน แต่น้องเล็กอย่างอีชานบอกว่าขอคิดดูก่อน ฉันอาจจะรับช่วงกิจการต่อจากแม่ งานนั้นค่อนข้างสบายกว่าที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้ พอได้ยินเหตุผลของน้องเล็ก โดอุนก็สวนกลับไปว่า ถ้าไม่ต่อสัญญากันทุกคนมันจะไปมีประโยชน์อะไร สรุปพวกเราอยู่ทีมเดียวกันจริงๆใช่ไหม น้องเล็กเป่าหูเพื่อนๆว่า ตอนนี้พวกแฟนคลับมองว่าเราเป็นแค่ตัวประกอบของชีอู พวกเราพยายามแทบตายเลยนะที่ผ่านมา โดนขนาดนี้แล้วพวกนายยังไม่ตาสว่างกันอีกเหรอ น้องเล็กหันไปต่อว่าโดอุนว่าเขาเป็นคนขี้ขลาด พี่จะหลบอยู่ในเงาของชีอูไปอีกนานแค่ไหน พี่ไม่เจ็บใจบ้างเหรอที่เขาแย่งทุกอย่างไปจากพี่ บทละครที่พี่อยากเล่นเขาก็ได้ไป วันๆพี่ก็ได้แสดงเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้น ตื่นเถอะขอร้อง พอโดอุนได้ยินแบบนั้นก็สอยหน้าน้องเล็กไปหนึ่งหมัด ในขณะที่ member กำลังทะเลาะกัน ชีอูกับยายแม่หมอก็เข้ามาห้ามไว้ ชีอูถาม member ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ member ก็ไม่ยอมปริปากพูดสักคน น้องเล็กพูดทิ้งท้ายไว้ว่า ทีอย่างนี้แล้วเงียบกันหมด แล้วมาบอกว่าอยู่ทีมเดียวกัน พอพูดจบเขาก็เดินหนีไป ตัดมาตอนค่ำทันทีที่ชีอูกลับมาถึงบ้าน ลูอิสก็ถามเขาว่าเป็นอะไร ชีอูพยายามเก็บความกังวลนี้เอาไว้ แต่ลูอิสก็ดูออกว่าเขาไม่โอเค นายไม่สบายใจก็บอกฉันมาได้ ฉันไม่ซ้ำเติมหรอกนะ ลูอิสพูดขนาดนั้นแล้ว ชีอูเลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูอิสฟัง ที่ผ่านมาฉันคงมัวแต่คิดถึงตัวเองมากเกินไป ขนาด member ในวงทะเลาะกันสาเหตุมาจากฉันฉันยังไม่รู้เรื่องเลย จริงๆที่ฉันเรียก member มารวมตัวกันวันนี้เพราะจะบอกเรื่องการ collab ของพวกเรานั่นแหละ แต่สุดท้ายฉันก็ทำไม่ได้สักที ลูอิสบอกชีอูว่านายไม่จำเป็นจะต้องแบกรับปัญหาทั้งหมดไว้เพียงคนเดียว เรื่องเมื่อห้าปีก่อนก็เช่นกัน ฉันรู้ว่านายประสบอุบัติเหตุพร้อมโซรินวันนั้น ขอโทษนะ พวกนายทั้งสองคงจะเจ็บปวดไม่น้อย ชีอูบอกลูอิสว่าไม่ต้องขอโทษ เพราะเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เรื่องเมื่อห้าปีที่แล้วมันผ่านไปแล้ว ฉันเลิกโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองแล้วแหละ แล้วนายก็อย่าโทษตัวเองด้วย บางทีที่ฉันไม่อยากพูด เพราะกลัวว่าคำพูดจะไปทำร้ายจิตใจคนฟัง ฉันเลยเลือกที่จะเก็บปัญหาพวกนั้นเอาไว้คนเดียว ลูอิสเตือนเขาว่า การที่นายพูดนั่นแหละมันจะช่วยเยียวยาทั้งแผลในอดีตและความสัมพันธ์ในวงของนายลองเปิดใจคุยกับ member อีกสักครั้งสิฉันเชื่อว่านายจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้เช้าวันต่อมาณค่ายโคอาเลขาอีเข้ามารายงานประธานคิมว่าการเดบิวต์วงเกิร์ลกรุ๊ปคงต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะตอนนี้จูอาต้องเข้ารับการกายภาพบำบัดก่อนหน้านี้เธอมีอาการเจ็บข้อเท้าแต่เธอก็ปกปิดเอาไว้ทำให้ข้อเท้าของเธออักเสบรุนแรงและการกายภาพบำบัดในครั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึงสามเดือนประธานคิมได้ยินแบบนั้นก็หัวจะปวดยังไม่ทันได้เดบิวต์ก็สร้างเรื่องซะแล้วแต่เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับการเปิดตัวอัลบั้ม collab ประธานคิมเลยจะให้นางเอกไปทำหน้าที่แทนจูอาประธานคิมบอกกับนางเอกว่าการเปิดตัวอัลบั้ม collab ที่จะมาถึงนี้ฉันจะให้คุณโซรินเป็นคนทำการแสดงเปิดตัวพอโดอุนรู้เรื่องเขาก็รีบเอาข่าวมาบอกจูอาที่โรงพยาบาลฉันได้ยินว่าโซรินจะได้ขึ้นแสดงเปิดตัวอัลบั้ม collab แทนเธอเมื่อหลายปีก่อนฉันเห็นว่าโซรินก็มาออดิชั่นเป็นไอดอลเหมือนกันแต่จู่ๆเธอก็ล้มเลิกความฝันนั่นไปแล้วชีอูก็เข้ามาเป็นไอดอลแทนถ้าเธอยอมบอกฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้นบางทีฉันอาจจะช่วยเธอได้นะจูอาตัดมาที่นักข่าวออนไลน์จอมเจ้าเล่ห์ในขณะที่เขากำลังตามข่าวของวง เอ็น เอส จู่ๆก็มีคนโพสต์ข้อความลงทวิตว่าตอนนี้ member วง เอ็น เอส กำลังแตกคอกันซึ่งชีอูก็มีประเด็นกับโดอุนด้วยนักข่าวออนไลน์จำได้ว่าวันที่เขาไปพบประธานคิมที่ค่ายเขาบังเอิญเห็นโดอุนเอาบทละครทิ้งลงในถังขยะทีแรกเขาก็แปลกใจว่าจะเอามาทิ้งทำไมแต่พออ่านโพสต์ในทวิตแล้วเขาก็ถึงบางอ้อที่แท้เด็กพวกนี้กำลังทะเลาะกันนี่เองในขณะเดียวกันประธานคิมก็โทรมาบอกเขาว่าเรื่องที่เราเคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ยังเหมือนเดิมนะตอนนี้ฉันส่งหลักฐานชิ้นสำคัญไปให้คุณแล้วถ้าคุณยังอยากทำข่าวของลูอิสอยู่ก็นัดเจอฉันมาได้เลยทีแรกนักข่าวก็แอบลังเลว่าจะเล่นงานวง เอ็น เอส หรือข่าวของลูอิสดีแต่พอเขาเปิดดูหลักฐานที่ประธานคิมส่งมาให้เขาก็ไม่ลังเลที่จะทำข่าวของลูอิสโหนี่มันยิ่งกว่าข่าวใหญ่อีกนะเนี่ยประธานค่ายโดนัลโกงเงินและทรัพย์สินของซุปตาลูอิสเหรอไม่ธรรมดาเลยจริงๆหลังจากนักข่าวออนไลน์เผยแพร่ข่าวนี้ออกไปประธานค่ายโดนัลก็ถูกนำตัวมาสอบสวนลูอิสก็มาหาเขาเพื่อจะจบเรื่องทุกอย่างเขาคิดว่าตอนนี้ประธานค่ายคงจะสำนึกผิดแล้วแต่ที่ไหนได้นอกจากจะไม่สำนึกผิดแล้วยังโยนความผิดไปให้ผู้จัดการวอเตอร์อีกลูอิสบอกเขาว่าไม่ว่าคุณจะคิดยังไงแต่ก็ขอบคุณนะที่ปลดปล่อยผมพอโดนัลได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจสายตาของนายตอนนี้มันทำให้ฉันนึกถึงวันที่ฉันเจอนายใหม่ๆความใสซื่อและไร้เดียงสานั้นมันยังคงน่ารำคาญอยู่เสมอลูอิสเลือกที่จะไม่โต้ตอบและเดินออกไปอย่างไม่รู้สึกอะไรอีกและแล้วลูอิสก็พ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมดส่วนผู้กระทำผิดอย่างโดนัลก็รับผลกรรมที่ตัวเองทำไปหลังจากที่เรื่องราวร้ายๆจบลงลูอิสก็ไปไหนมาไหนได้โดยไม่ต้องหลบซ่อนอีกแล้วเขามาที่ร้านอาหารที่นางเอกเคยพามาและสั่งอาหารกินอย่างสบายใจกับข้าวมื้อนี้คงเป็นอีกมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตของเขาหลังจากทานข้าวเสร็จลูอิสก็ตั้งใจว่าจะไปหานางเอกที่บ้านแต่ในระหว่างทางเขาดันเจอกับนางเอกซะก่อนลูอิสกำลังจะเดินเข้าไปทักทายเธอแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งทำตัวแปลกๆผู้หญิงคนนั้นมองตามนางเอกอย่างไม่ละสายตาอีกทั้งยังถือขวดบางอย่างตามเธอไปด้วยด้วยความที่ลูอิสกลัวว่านางเอกจะได้รับอันตรายเขาเลยรีบเดินตามทั้งคู่ไปพอเดินไปได้ครึ่งทางผู้หญิงคนนั้นก็เรียกชื่อนางเอกแกคือโซรินใช่ไหมแกอย่าอยู่เลยพอพูดจบก็หยิบขวดน้ำกรดขึ้นมาและจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นสาดน้ำกรดใส่นางเอกลูอิสก็เอาตัวเข้ามาบังเธอไว้ก็จบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่ สิบสาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ